สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันตั้งแต่รอบเช้า ตอนนี้มาถึงร้านก็เจออีกรอบหนึ่งนะคะเพราะเดี๋ยวพี่มณฑาจะไปส่งกางเกงนะคะ ทุกคนค่ะก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันก่อนนะคะ กางเกงตัวนี้เป็นกางเกงขาตรง เป็นกางเกงขาตรง ขากว้างอ่ะขากว้างขาตรงประมาณนี้เป็นเขาเรียกกระบอกใหญ่ๆนะคะ ขาตรงๆลงมาเลย ก็ เดี๋ยวนะคะจะว่าตรงก็วัดก็แคบมาจากตรงต้นขานิดหนึ่งนะคะ ทุกคนคะเป็นเอวยางรอบยางยืดเส้นใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะนี่ค่ะ เป็นเอวยางรอบนะคะ กางเกงนะ ใส่ให้สวยก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ วัดออกมาแล้วหน้าจะต่ำหลังจะสูงนะคะ ถ้าวัดออกมาแล้วนะหน้าต่ำหน้าหลังเท่ากันแบบนี้นะใส่แล้วตรงหน้าท้องอะค่ะทุกคนมันจะ เขาเรียกว่า พองๆบวมๆนะคะ มันจะไม่สวย ทรงนี้สวยนะคะ ทุกคนค่ะเป็น oversize หรือเป็น free size นะคะ free size ใส่ได้ถึงไซส์อะไร ลูกค้าที่เคยสั่งพี่มณฑาไซส์36อ่ะ เพราะว่าสั่งประจำใส่ได้ คือสะโพกลูกค้านะคะสะโพกลูกเอาง่ายๆเลยสะโพกลูกค้าต้องไม่เกิน เดี๋ยววัดกันให้จะๆนะคะ ครั้งนี้เวลาลูกค้าเข้าไปดูแล้วก็ดูให้จบนะคะ ฟังให้เข้าใจก่อนนะคะ ก่อนสั่งของ เพราะว่ามันจะได้ไม่ผิด มันจะได้ของที่ต้องการ สะโพกนี้มันได้ถึง50 52เลยนะคะ แต่สำหรับกางเกงตัวนี้ให้ลูกค้าที่สะโพกไม่เกิน48นะคะ ไม่เกิน48นะ ถ้าเกินกว่านั้นนะพี่มณฑามองว่ามันจะใส่ยากใส่ลำบาก มันจะเขาเรียกว่ามันต้องบิดตัวเยอะ มันต้องบิดตัวเยอะ แล้วสะโพกมันก็ปล่อยหลวมๆได้ แล้ว free size แบบนี้นะคะ ก่อนยืด มันไม่ได้ลูกค้าจะต้องแบบ เอวใหญ่36 38อะไรใส่นะคะ อันนี้นะคะก่อนยืด30 นิ้ว ก่อนยืด30 นิ้วถามว่าตัวพี่มณฑาใส่ได้ไหมใส่ได้ค่ะ ตอนนี้เขากำลังฮิตกำลังนิยมนั้นนะคะ ใส่เอวพอดีข้างล่างหลวม ข้างล่างหลวมโอ๊ยมันมองไม่เห็นข้างล่างใช่ไหมกดลงไปหน่อยหนึ่งได้ไหม กดลงไปหน่อย นี่ประมาณนี้นะคะ ใส่เอวแบบนี้แล้วก็ข้างล่างหลวม โอ้แบบนี้ก็ไม่ดีหรอกค่ะ <laughs> ไม่ดีหรอกค่ะพี่มณฑาเตี้ยเตี้ยแล้วกอกเลยค่ะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ เราใส่แล้วก็ เดี๋ยววันหลังต้องเอาเก้าอี้มาหนึ่งตัวนะคะ ไว้ยืนนะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ รุ่นนี้สั่งได้เลยนะคะ มีแทบทุกสี790นะคะ ด้วยราคา แล้วก็มีรุ่นนี้จะรีวิวให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่าบางคนไม่ชอบยาวแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าพี่มณฑาสั่ง free size เหมือนกัน แต่ทำไมกางเกงมันเหลือแค่นี้ล่ะคะ กางเกงจริงๆมันความยาวเท่าตะกี้นะคะ แต่ลูกค้าท่านนี้สั่งตลอดค่ะ แต่ ขอความยาวแค่27นิ้วนะคะพี่มณฑาก็ต้องมาตัดออกนะคะนี่ค่ะ เราตัดออกให้ลูกค้านะคะบริการฟรีนะคะตัดขากางเกงไปตัดเองนะตัวละ50-60 บาทนะคะแต่ทางร้านเราบริการฟรีค่ะตัวนี้นะคะถ้าแก้ทรงอย่างอื่นก็อาจจะต้องเสียเงินนะคะแต่ถ้าตัดขานี่ตัดให้ฟรีนะคะเนี่ยสีนี้ก็สวยสีนี้เรียกสีโอวัลตินนะคะโอวัลตินที่ใส่นมน้อยๆมีโอวัลตินเยอะๆนะคะแล้วก็สีเขียวค่ะ เขียวอะไรอะเขียวใบเขียวขี้ม้า เขียวขี้ม้า หรือเขียวทหาร <laughs> ประมาณนั้นนะคะประมาณขี้ม้าแต่ว่ามันไม่ได้แบบออกแดงแดงขี้ม้าที่มัน เพิ่งถ่ายออกมา ประมาณนั้นหรือเปล่า <laughs> นะคะนี่เห็นไหมคะ ที่ยกให้ดูอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะเข้ามาดูแล้วบอก พี่มณฑาขามันแค่27นิ้วมันเป็นขายาวนะคะขาเดี๋ยว ขาจริงเดี๋ยววัดขาจริงให้ดูก่อน เราก็จะรีวิวตลอด ขาจริง36นิ้วนะคะ36นิ้ว แบบที่มณฑาทำเลยค่ะ36นิ้วก็คือขา9ส่วน9ส่วนใส่ถึงตาตุ่มนะคะขอโทษนะคะระวัง แล้วก็ตัวนี้เป็นสีน้ำตาล น้ำตาลอ่อนน้ำตาลสวยมากค่ะอันนี้ลูกค้าท่านซื้อไปหลายครั้งแล้วนะคะแล้วก็เป็นที่ชอบใจอันนี้ขอความยาว27นิ้ว <laughs> นะคะแต่ราคานะคะถึง27นิ้วราคามันก็790นะคะเพราะว่ามันเป็นกางเกงขานั้นมาขาขนาดนี้เขาจะไม่ทำกันค่ะลูกค้าต้องความยาวขา36ลูกค้าต้องการความยาวขาเท่าไหร่แจ้งมาได้นะคะแต่ไซส์เป็น free size ค่ะเป็น free size นะคะเพราะฉะนั้น32 34 36ก็ใส่ได้นะคะทุกคนและสีอีกสีหนึ่งแนะนำเลยนะคะสีนี้เป็นสีสลาฟหรือเป็น two-tone นะคะเป็นเนื้อ two-tone เนื้อสลาฟเนื้อหนาอันนี้เป็นสีสลาฟ ดำอ่ะสลาฟดำนะคะสีแบบนี้ใส่แล้วไม่ซีดค่ะทุกคนใส่ได้นานใส่อยู่ยังไงยิ่งเก่ายิ่งซักก็ยิ่งสวยนะคะบอกเลยสวยอันนี้ผ้าสวยมากๆนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็ทักมาได้นะคะ ID Line ด้านบน ID Line ด้านบนเดี๋ยวมณฑาจะขึ้น ID Line ไว้ให้นะคะขึ้นไว้ในจอนี้เลยแหละเพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะเข้าไป แล้วก็ อันนี้ลูกค้าสองท่านนะคะท่านแรก4ตัวก็จะตัดสั้นหมดนะคะจะตัดสั้นแบบนี้หมดสวยผ้าสวยมากบอกเลยว่าสวยเวอร์สวยวังสวยอลังการนะคะใครที่แบบว่าไม่อยากใส่กางเกงแบบผู้ใหญ่หน่อยแล้วแบบไม่อยากใส่กางเกงให้มันรัดอะก็อย่างนี้นะคะถ้าเป็นวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นเขาใส่กันเขาต้องใส่ตัวขนาดนี้นะคะเดี๋ยวนี้วัยรุ่นนิยมใส่กางเกงทรงนี้นะคะหลวมๆ รวมๆนะคะ แล้วก็ใส่เชิ้ตนะคะเท่ๆความยาวก็เนี่ยพอดีพี่มณฑาใส่เลยค่ะคือ36 นิ้วก็พอดีตาตุ่มนะคะพอดี ถ้าคนสูงมากก็เหนือตาตุ่มนิดๆแต่มันก็สวยนะคะสวยมากๆอันนี้นะ เอาละค่ะแล้วผ้าอ่ะให้ดูนี้ให้ดูชัดๆนะคะผ้าสวยจริงๆสวยมากแคปยังไงให้มันชัดขึ้นล่ะ สีจริงมันอ่อนไปหน่อยนะคะสีอันนี้เป็นสีธรรมชาติเป็นสีที่ไม่ได้ฟอกนะคะเป็นสี มันจะเข้มกว่าในจอ ประมาณนี้นะคะ <laughs> ออกไกลหน่อย ไม่รู้ได้ยินเสียงกันหรือเปล่าประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ ที่มันแคบนะพี่มณฑาก็มีที่เท่านี้แหละ ทั้งทำงานด้วยทั้ง ไลฟ์ด้วยนะคะทั้งทำคลิปด้วยอันนี้เราทำคลิปนะเมื่อตะกี้ว่าจะไลฟ์สดแล้วเปลี่ยนเป็นทำคลิปดีกว่าเอาละค่ะวันนี้นะคะพี่มณฑาก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะหากชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของพี่มณฑาด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะสั่นกระดิ่งไว้นะคะสัก2 ครั้งให้เป็นสีดำสำหรับเพื่อนๆใหม่นะคะที่เข้ามา ก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่องของเรานะคะวันนี้ไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไปค่ะพี่มณฑาก็จะรีวิวตลอดแล้วเดี๋ยว เสร็จจากรีวิวนี้เดี๋ยวพี่มณฑาจะไลฟ์สดนะคะในขณะที่ทำงานนะคะทุกคนฝากเพื่อนๆด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายอย่าลืมนะคะ ID Line ด้านบนซื้อสินค้าแอดไลน์แคปหน้าจอทักมานะคะ เอาสีอะไรสีที่รีวิว ไม่ชอบทักมาได้ค่ะมีสีอื่นด้วยมีเป็น10 สีเดี๋ยวจะส่งไปให้ดูนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย